เปิดแล้ว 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 เปิดแล้วค่ะ หน้าร้านนะคะที่นอนใยฝ้าย O and G สวยงามเลยนะคะ ที่ BigC พิษณุโลกนะคะ โซนพลาซ่าเลยมากันเยอะเลยนะจ๊ะ ลูกค้าถามกันเหลือเกินว่าหน้าร้านอยู่ไหนอยากเห็นของจริงอ๋อออนไลน์ก็ยังส่งอยู่นะคะ นี่เลยมีหลายไซส์ให้เลือก เอ๊ะ แล้วมาถึง BigC แล้วเข้ามายังไง นี่นะคะ ถ้าประตูทางเข้าฝั่งสุกิชินะคะ ก็เดินตรงมาเลย หรือทางนี้ก็คือเครื่องฝั่งโซนเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็เลี้ยวซ้ายมานะคะ พอเข้ามาแล้วก็เดินตรงไปทางเข้าซุปเปอร์เลยค่ะ ตรงไปตรงไปตรงไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ก็จะเจอจุดประชาสัมพันธ์ลูกค้านะคะ เราก็เลี้ยวซ้ายเลยค่ะจุดนี้ เดินตรงไปที่โซนซีเซีย หรือโซนพลาซ่านั่นเอง ว้าวถึงแล้ว ง่ายมากๆ นี่ไง O N G ที่นอนใยฝ้ายมีพ่อค้าหล่อๆ ให้บริการอยู่นะคะ นี่เลย ห้าฟุต หกฟุต สามจุดห้า ฟุต มีทุกไซส์ ว้าว ล็อกสวยมาก หัวมุมเลยนะจ๊ะ และอีกทางเข้าหนึ่ง ประตูฝั่ง เค เอฟ ซี นะคะ BigC พิษณุโลก คุณพี่ก็เดินเข้ามาเลยค่ะ ขวามือเป็น เค เอฟ ซี ใช่ไหม แล้วก็เดินเข้าไปค่ะ เดินตรงไปยังซุปเปอร์มาร์เก็ตเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายตรงหน้าพิซซ่านะคะ เจอพิซซ่าเลี้ยวซ้ายเลย เดินตรงไปตรงไปอีกแล้วค่ะ ง่ายมากนะคะ เราก็จะผ่านของกินเยอะแยะมากมายนะคะ เอส แอนด์ พี ผ่านไป เดลี่ควีนผ่านไปนะคะ ผ่านร้านแม็กนะคะ เดินตรงไปอย่างเดียวเลยค่ะ คุณพี่ไม่ต้องเลี้ยวไหน ถึงแล้วก็จะเจอโซนโซนพลาซ่านั่นเองนะ แล้วก็เดินตรงเข้าไปค่ะ ตรงตรงตรงเข้าไปนะคะ แป๊บเดียวว้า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 วถึงแล้วจ้า ร้าน O and G ที่นอนใยฝ้ายนะคะ หน้าร้านมาดูสินค้าได้ที่นี่เลย ของเราเนี่ยก็จะมีทั้งเบาะรองนั่งที่นอน สามจุดห้า ฟุตนะคะ ห้า ฟุต หก ฟุตนะคะ และก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นที่นอนสุขภาพในราคาหลักร้อยเองนะคะ นุ่มมากคนแพ้ฝุ่นนะคะ ใช้ได้ดีเลยแพ้ฝุ่นแพ้นุ่นนะคะ แล้วก็ไม่ยุบตัวง่ายเหมือนใยสังเคราะห์ด้วย เพราะทำมาจากใยฝ้ายจ้า และที่สำคัญยังมีส่งออนไลน์เหมือนเดิมนะคะ ที่เพจ O N G ที่นอนใยฝ้ายจ้า